ถ้าเราจะไปตั้งแคมป์ มีหลอดไฟขนาด 12 โวลต์ 100 วัตต์ 1 ดวง ต้องการต่อให้ได้ประมาณสัก 12 ชั่วโมง จะต้องใช้แบตเตอรี่ขนาดกี่แอมป์ สวัสดีครับ พบกับผมบัต BB Battery นะครับ วันนี้ก็จะมาตอบคำถาม FC นะครับ เกี่ยวกับการตั้งแคมป์ แล้วก็มีหลอดไฟขนาด 12 โวลต์ 100 วัตต์ 1 ดวงนะครับ ต่อเป็นเวลา 12 ชั่วโมง เราจะต้องหาแบตเตอรี่ ขนาดกี่แอมป์กันดีนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เบื้องต้นเรามีหลอดไฟขนาด 12 โวลต์ 100 วัตต์ใช่ไหมครับ เราก็เอา 100 วัตต์เนี่ยนะครับ